นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nok Style สำหรับคลิปนี้กระผมจะพาทุกท่านไป เรียนรู้ที่จะอยู่ใกล้ นิพพานนะครับ นิพพานนี่เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด ของศาสนาพุทธ ก็คือการหลุดพ้น โดยสิ้นเชิงจากความทุกข์ จะหลุดพ้นได้ก็เมื่อไม่มีกิเลสแล้วนั่นเอง ผู้ที่หลุดพ้น หรือว่าบรรลุนิพพานนี้ เรียกว่าพระอรหันต์นั่นเองครับ จะขอนำบทความในพระไตรปิฎกนะครับ มาขยายความ ให้ทุกท่านได้ เข้าใจ ว่าทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้ที่ชื่อว่าอยู่ใกล้นิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบด้วยธรรมสี่อย่างแล้ว ไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียว ธรรมสี่อย่างอะไรบ้างเล่า ธรรมสี่อย่างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล เป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ เป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิด ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ในหัวข้อของแต่ละอย่าง สี่ข้อนี้ พระพุทธเจ้าท่านทรงขยายความว่าอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางหรือว่า เราจะได้เข้าใจ ในหลักธรรมมากขึ้นนั่นเอง เรามาดูที่ข้อแรกนะครับ ก็คือเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล พระพุทธองค์ทรงตรัสกับภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล มีการสำรวมด้วยปาติโมกขสังวร มีมารยาทและโคจรสมบูรณ์อยู่ เป็นผู้เห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้เล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล นี่ก็เป็นคำขยายความ ว่าภิกษุที่เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลนั้น จะเป็นอย่างไร ก็คือมี ศีลนั่นเองครับ ศีลคืออะไร ศีลก็คือความสะอาด ทางกายและใจ แล้วก็มีการสำรวมด้วยปาติโมกขสังวร ก็คือปาติโมกข์ที่ พระสงฆ์ที่ท่านสวดนะครับ สังวรก็คือระวัง มันจะมีข้อห้ามต่างๆในปาติโมกข์ ว่าห้ามทำอย่างนั้นอย่างนี้ มีมารยาทและโคจรสมบูรณ์อยู่ อันนี้ก็คือ ก็มีบอกอยู่นะครับใน พระธรรมวินัย ว่ามารยาทควรเป็นแบบไหน การไปการโคจร ต้องสำรวมหรือว่าทำยังไง อันนี้ก็ต้อง มีให้สมบูรณ์ เป็นผู้เห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้เล็กน้อย อันนี้สำคัญนะครับ คือเรารู้ว่ามันผิดในเพียงเล็กน้อย ก็ไม่ได้ทำ ไม่ใช่ว่าผิดเล็กน้อยไม่เป็นไร อันนี้ไม่ได้นะครับ เป็นทัศนคติที่ ต้องปรับกันเลยทีเดียว สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ก็คือ สิกขาบทที่ พระองค์ทรงตรัสนั่นเอง ให้เราได้ศึกษา ธรรมทั้งหมดนี้ชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ต่อไปเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ได้สัมผัส โผฏฐัพพะด้วยกาย และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็ไม่รวบถือเอาทั้งหมด และไม่แยกถือเอาเป็นส่วนๆ สิ่งที่เป็นอกุศลลามก หรืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกษุผู้ไม่สำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์ใดเป็นเหตุ เธอก็ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษา และถึงความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองในทวารอินทรีย์ทั้งหลายนั่นเอง การคุ้มครอง ทวารอินทรีย์ก็คือการ มีสตินั่นเองนะครับ ในเวลาที่เรา เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัสทางกาย แล้วก็ ธรรมารมณ์ที่เรารู้ในใจเนี่ย ไม่แยกถือเอาเป็นส่วนๆ ไม่ถือรวบเอาทั้งหมด ถ้าจะพูดให้ละเอียดลงไปหน่อยก็คือว่า การสมมุติยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เอาแค่ ตา กับรูป เพราะว่าอย่างอื่นมันก็มีหลักการเดียวกัน แต่ในที่นี้จะยกตัวอย่าง ที่เป็น ในส่วนของตากับรูป ในทางศาสนาพุทธในหลักธรรมนี้นี่ ท่านบอกว่าอาศัยตาและรูป จึงเกิดจักขุวิญญาณ ก็คืออาศัยตาแล้วก็ รูป ทำให้เกิดจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณคืออะไรก็คือ การรับรู้ ทางตานั่นเอง ภาษาบ้านๆก็คือการเห็นนั่นแหละ เรามองเห็นอย่างเงี้ย นั่นแหละเรียกว่าวิญญาณทางตา จักขุวิญญาณ เรามองอะไรก็ตามมี ถ้ามองไปปุ๊บ เห็นปั๊บ เอาแค่เห็นก่อนนะครับ ก็คือรู้นั่นเองว่ามองไปแล้วมันรู้ว่า ปุ๊บ อันนี้แหละเป็นจักขุวิญญาณ ไอ้ธรรมสามอย่างที่มัน เกิด พร้อมกันเนี่ย ที่ท่านเรียกว่าผัสสะ อันนี้เรียกว่าผัสสะทางตา เพราะว่าไอ้ผัสสะเป็นปัจจัยนี่แหละ ทำให้เกิดเวทนา ก็คือทำให้เรารู้สึก เราจะรู้สึกว่ามันสวยหรือไม่สวย หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องมี ส่วนเชื่อมโยงไปกับสัญญาความจำได้หมายรู้ การปรุงแต่งต่างๆ ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับ พอเกิดเวทนาปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยให้มันเกิด ตัณหา ก็คือเรารู้สึก รู้สึกเขาเรียกว่า เอาเวทนาสามอย่างก็แล้วกัน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มีสุขเวทนา ทุกขเวทนา แล้วก็ เฉยๆอีกอันหนึ่ง ก็คืออ ทุกขมสุขเวทนานั่นเอง ท่านรวบเอาสองอย่างมาแล้วก็ มีอะนำหน้าก็แปลว่าไม่สุขไม่ทุกข์ก็คือเฉยๆนั่นแหละครับ ก็คือ เมื่อเรา อาศัยตากับรูปแล้วเกิดการรับรู้คือมองเห็นปั๊บ อันนี้เขาเรียกว่าผัสสะรวมๆกันเนี่ย พอผัสสะเกิดปุ๊บมันก็จะเป็นปัจจัยมันเกิดเวทนาให้เรารู้สึก ว่ามีความสุขหรือเป็นทุกข์ หรือว่าเฉยๆ พอมีเวทนาปุ๊บมันก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตรงจุดนี้แหละครับสำคัญ เพราะไอ้เวทนานี่มันเป็นปกติ ใครที่มีสติ เวลากำหนดรู้ว่า ปุ๊บเออนี่มันเวทนานะ เราทุกข์เราสุขหรือว่าเฉยๆแต่พอจิตมันจะปรุงไปเป็นตัณหาเนี่ย ถ้ามีสติปุ๊บรู้กำหนดรู้ปุ๊บ ตัณหาก็ไม่เกิดแน่นอนครับ เพราะถ้ามันปรุงไปเป็นตัณหาแล้วทีนี้ก็จะ มีสามอย่างนะครับ กามตัณหา ภวตัณหาแล้วก็วิภวตัณหา กามตัณหาก็คือความ ใคร่นั่นเอง ภวตัณหาก็คืออยากมีอยากเป็นอยากได้อะไรประมาณนี้ ถ้าวิภวตัณหาก็คือไม่อยากเป็นไม่อยากมี ไม่อยากได้คืออยากผลักไสไล่ส่ง ถ้าภวตัณหาก็อยาก อยาก ความอยากมีอยากเป็นอะไรนี่นะครับ ตัณหาเป็นปัจจัยมันเลย เกิดอุปาทานก็คือความยึด ยึดว่าจะเอาแต่สมมติว่าเป็นเพราะตัณหานะ ถ้าวิภวตัณหาก็ ยึดว่าจะไม่เอาอะ แบบนี้นะครับ มันก็จะปรุงแต่งไปเป็น เป็นภพเป็นชาติเสร็จแล้ว ไอ้ชรามรณะทุกขะ โทมนัสอุปายาสอะไรต่างๆมันก็จะตามมาโดยอัตโนมัติ เวลาที่เรา มีสติ เราจะมีสติตรงไหนก็คือ พยายามฝึกตรง เวทนาเนี่ยครับที่ท่านให้กำหนดรู้ ในสติปัฏฐานสี่ก็จะเชื่อมโยงไปอีก นี่อยู่ในเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเลยนะครับ คือหลักธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันหมดนะครับ อันนี้ก็อธิบายกันแบบ ย่อๆก่อนแล้วกัน ต่อไปเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงฉันอาหาร พิจารณายังไงก็คือไม่ฉันเพื่อเล่น ไม่ฉันเพื่อมัวเมา ไม่ฉันเพื่อประดับ ไม่ฉันเพื่อตกแต่ง แต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ เพื่อให้มีชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ โดยกำหนดรู้ว่าเราจะกำจัดเวทนาเก่าคือความหิวเสียแล้ว ไม่ทำเวทนาใหม่คืออิ่มจนอึดอัดให้เกิดขึ้น ความที่อายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหาร และความอยู่ผาสุก สำราญจะมีแก่เราดังนี้ ภิกษุอย่างนี้แหละชื่อว่าเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ เวลาเรากินอะไรก็คือกำหนดรู้แค่เวทนาอย่าให้ถึงตัณหา เพราะว่ามันจะ ปรุงไปว่า เฮ้ย กินนี้เพื่อให้เป็นอย่างนั้น กินนี้เพื่อให้เป็นอย่างนี้ แต่นี้กินเพื่อ ให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ให้มีความเป็นไป เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ มันก็จะไม่เกิด ตัณหากิเลสต่างๆก็จะ ลดลงไปนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิด ชาคริยธรรมคืออะไรนั้น ลองมาฟังสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายดูนะครับ จะได้เข้าใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิดเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมชำระจิตให้หมดสิ้นเชิงจากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดวันยันค่ำไปจนสิ้นยามแรกแห่งราตรี ครั้นยามกลางแห่งราตรี ย่อมสำเร็จการนอนอย่างราชสีห์ ก็คือการตะแคงขวา เท้าเหลื่อมเท้า มีสติสัมปชัญญะในการลุกขึ้น ครั้นยามสุดท้ายแห่งราตรี กลับลุกขึ้นแล้วก็ชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรม และด้วยการนั่งอีก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบพร้อมด้วยธรรมสี่อย่างเหล่านี้แล้ว ไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียวแล อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ คือพระภิกษุสงฆ์นี่ต้องปฏิบัติ แต่จะมีสักมากน้อยขนาดไหนนะครับ ที่ จะปฏิบัติได้อย่างนี้ อันนี้ก็น่า สนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าในสมัยพุทธกาล ที่พระพุทธเจ้าอยู่นั้นต่างก็ปฏิบัติกันอย่างนี้แหละ ปฏิบัติยังไงก็คือพยายามชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากกิเลสที่ขั้นจิต ก็คือนิวรณ์นั่นเองครับ กิเลสที่ขั้นจิตที่ท่านกล่าวนี้ ทำยังไงถึงจะ ให้มันหมดจดสิ้นเชิง ก็คือด้วยการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ ตลอดวันยันค่ำเลยนะครับเนี่ยท่านตรัสไว้เนี่ย ไปจนสิ้นยามแรกแห่งราตรี ขั้นยามกลางก็นอนด้วยการ สำเร็จการนอนแบบราชสีห์ก็คือตะแคงข้างขวา เท้าเหลื่อมเท้า ท่านยังบอกว่าให้มีสติสัมปชัญญะในการลุกขึ้นด้วยนะครับ พอยามสุดท้ายแห่งราตรีก็ลุกขึ้นชำระจิตอีก ในการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ถ้าทำได้อย่างนี้ตลอดนี่ก็ อยู่ไม่ไกลแล้วครับจากนิพพาน สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ